ผมก็มาออกทริปกับฝรั่งนะครับ ก็มี สอง คันนะครับ ก็จะเป็น Triumph เก้าร้อย Tiger นะครับ แล้วก็ Z เก้าร้อย เอส อี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัว เก้าร้อย เอส อี แปด นะครับ หรือว่าอะไรเนี่ยที่ว่าแต่งจากโรงงานนะฮะ ดูจากชิวทรงสูงแล้วก็กาดหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของ Z เก้าร้อย ปีสองพันยี่สิบสอง ดูนะครับ ท่อ เอส ซี นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูเพื่อน นี่นะครับ ลั่นหน้าดู <laughs> เอส ซี โอ้ บุ้ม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 เอาแล้ว โดนฝรั่งเชือดแล้ว แดเนียลรอผมด้วย มาถึงพัทยาแล้วนะครับ ไม่รู้ แดเนียลจะพาผมไปร้านอาหารฝรั่งที่ไหน
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Quiero tu golpe, dame duro. Tú me llamas, vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมก็มาออกทริปกับฝรั่งนะครับ ก็มี สอง คันนะครับ ก็จะเป็น Triumph เก้าร้อย Tiger นะครับ แล้วก็ Z เก้าร้อย เอส อี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัว เก้าร้อย เอส อี แปด นะครับ หรือว่าอะไรเนี่ยที่ว่าแต่งจากโรงงานนะฮะ ดูจากชิวทรงสูงแล้วก็กาดหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของ Z เก้าร้อย ปีสองพันยี่สิบสอง ดูนะครับ ท่อ เอส ซี นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูเพื่อน นี่นะครับ ลั่นหน้าดู <laughs> เอส ซี โอ้ บุ้ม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  อุ้ย ซอฟซอฟโอ้โห โอเคเพื่อนเดี๋ยวออกเดินทางนะครับ วันนี้เรามาทริปกับฝรั่งนะครับ เป็นคนขี่ Z เก้าร้อย เป็นแดเนียลนะครับ เป็นเพื่อนที่บังเอิญนะครับ เจอกันดูไปดู MotoGP ที่บุรีรัมย์นะครับ เมื่อเมื่อ เมื่อต้นเดือนที่แล้วนะครับ เมื่อเมื่อต้นเดือนนี้เองนะครับ แล้วก็เจอกันนะเราก็ยืนดู MotoGP ข้างๆกันนะครับ ผมก็เลยทักแกนะครับ ก็เห็นแกมาคนเดียวนะครับ ก็เราก็ได้ดู MotoGP แล้วก็คุยกันนะฮะ เราก็ได้รู้จักกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะครับ พอดีแกจะไปเที่ยวระยองนะครับ ผมก็เลย อ่ามาทริปด้วยนะครับ แกชวนนะครับ แกก็พาเพื่อนฝรั่งมาอีกคนนึงนะครับ วันนี้เราจะไปกันสามคนนะครับเพื่อนก็ ออกเดินทางนะครับ let's go โอเคเพื่อนๆเราก็ออกเดินทางนะครับก็ มีเพื่อนฝรั่งสองคนนะครับ คนหนึ่งชื่อแดเนียลนะครับ ขี่ Z เก้าร้อย นะครับ แล้วก็ อีกคนผมจำชื่อแกไม่ได้ ชื่อแกจำยากนะครับ สี่พยางค์ ขี่ Triumph Tiger เก้าร้อย นะฮะ ก็ไม่รู้นะครับ สไตล์ฝรั่งเขาขี่กันเท่าไหร่นะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะ ผมมาคนเดียวนะครับ เป็นคนไทยคนเดียวแล้วก็ ฝรั่งพูดไทยไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าแดเนียลพูดได้นิดหน่อยนะครับ คือ ไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นะครับ คุยกันก็ยังตะกุกตะกักอยู่นะเขาจะพูดแต่ภาษาอังกฤษผมว่า ฟุตฟิตฟอร์ไฟ snake snake fish fish นะครับ <laughs> เขาจะเดินทางไปพัทยาก่อนนะครับน่าจะไปกินอาหารที่พัทยานะครับวันนี้ผมจะใช้ชีวิตสไตล์ฝรั่งหนึ่งวันนะฮะวันนี้มากับฝรั่งนะฮะโอ้โห ฝรั่งเขาไม่ได้ขับเร็วนะครับเขาขับที่หนึ่งร้อยนะฮะอ่า ค่อยๆขับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ <laughs> ไปกับฝรั่งก็ปลอดภัยดีเว้ย ตอนแรกแล้วตกใจการขี่ตัวเก้าร้อยทั้งคู่ โอ้โหผมจะตามยังไงทันวะเนี่ยโอ้โหพอมาขับก็ชิลดีนะครับไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเขาเน้นท่องเที่ยวนะครับไม่ได้เน้นรวดเร็วนะครับวันนี้น่าจะทั้งวันนะครับ ออกทริปกับฝรั่งนะครับ เอาแล้วโดนฝรั่งเชือดแล้ว แดเนียลรอผมด้วย นี่ในที่สุดเราก็มาเจอกัน นะครับ มาถึงพัทยาแล้วนะครับไม่รู้ แดเนียลจะพาผมไปร้านอาหารฝรั่งที่ไหน <laughs> บอกเลยผมกินไม่เป็นนะครับ breakfast breakfast ไปแล้วนะครับ แดเนียลจะพาผมไปไหนเนาะนี่เนาะ โดนฝรั่งหลอกมาเชือดพัทยานะครับ <laughs> โอ้ ต้นเดือนตุลาคมนะครับวันที่สามมั้งนะครับก็เราไปดูโมโตจีพีเนี่ยบังเอิญนะครับยืนอยู่ข้างๆกันเลย ผมก็ว่าเอ๊ะแกมากับใครหรือเปล่าก็เลยถามแกโอ้แดเนียลมาคนเดียวนะครับไปดูโมโตจีพีคนเดียวสุดไม่สุดคิดดูเอาครับ แล้วก็เราก็ได้ยืนดูข้างๆกันนะครับ ผมก็ไปคนเดียวเหมือนกัน <laughs> ต่างคนต่างมาเจอกันต่างคนต่างไปนะครับมาเจอกันก็ได้ทำความรู้จักเป็นเพื่อนกันนะครับเราเราก็ได้มาออกทริปด้วยกันนะครับแดเนียลพักอยู่กรุงเทพนะครับผมอยู่ชลบุรีนะครับวันนี้แดเนียลมาเที่ยวพัทยานะครับผมก็ มาด้วยนะครับมาด้วยมาเที่ยวกับแกนะฮะแล้วก็จะเดินทางต่อกันที่ไปที่ระยองนะครับ วันนี้ ขณะนี้แดเนียลจะพาผมไป ที่ไหนผมก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิว แซด เก้าร้อย สองพันยี่สิบสอง นะครับ ให้ดูนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ แซด เก้าร้อย เอส อี แซด เก้าร้อยเอ็ด หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด แซด เก้าร้อยเอ็ด นะครับ ตัวนี้จะแพงกว่าตัว เอส อี นะครับ ตัวนี้จะมี ชุดแต่งเหมือนจะมีชุดแต่งเพิ่มขึ้นมานะ ตัวตัว standard เนี่ยน่าจะอยู่ที่ ตัวตัว เอส อี นะครับ ไม่ใช่ตัว standard น่าอยู่ที่ สี่แสน เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ตัวเอทเนี่ยมีเหมือนมีชุดแต่งนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดผม ผมต้องดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็อยู่อยู่ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็คือบวกลบไม่เกินหมื่นแน่นอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของ แซด เก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือตัวล่าสุดโฉมล่าสุดนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ โครงเขียวโช้คทอง เอาละครับ แล้วก็ หูปั๊มเป็น radial mount นะครับ ปั๊ม Brembo นะครับ หน้านะครับ โช้คหลัง Öhlins นะครับ สุดจัดคันนี้บอกเลยต้องรีวิวนะครับ รถใหม่ๆเลยครับ เส้น ลายยางยังอยู่เลยนะครับ แกน่าจะเพิ่งออกมาใหม่ๆสดๆ ทะเบียนก็ยังไม่ได้นะครับ ทะเบียนยังไม่ได้ น่าจะได้มา week หน้านะครับ เมื่อกี้โดนตำรวจจับไปแล้วก็แกก็มีเอกสารยืนยันนะครับ ทะเบียนแกจะได้ week หน้านะฮะ แดเนียลคุณพาผมมาที่ไหน เราก็มาถึงที่หมายนะครับ แดเนียลพาผมมาเที่ยวที่ไหนวะเนี่ย
Я просто отъехал прокатиться, потестировать.
Nice to meet you too.
Юрий.
Yuri.
Uh,
I Keto.
Keto?
Yes.
Oh yeah, good, good, good to know.
Так, мистер, мистер
Я пока чуть позагораю, а потом, наверное, одену. Бля, максимально некомфортная хуйня, короче. Он пиздец здоровый, блядь. Как-то вот так вот, короче, блядь, да, себя ведет непонятно, вот так как-то скачет,
Тебя рестик на завтра.
А, идем в рестик на завтра?
Ну, да, мы это, ну не в рестик, в кафе там. Ну, кафешка,
Бля,
мы тут с Данилой всем
подумать. А... Наверное, где-то здесь, да, наверное, поближе.
Они Brembo Original?
Yeah, Brembo.
Original.
Original.
Давай, you.
ก็วันนี้ เรามาเข้าแก๊งฝรั่งนะครับ เป็นวัยรุ่นเมกานะครับวันนี้
Я заходил туда, типа, такой.
Working crack already?
ใช่ Make video for YouTube.
For YouTube.
Yeah.
Have Russian speaking, yeah?
<laughs> อันนี้ภาษาอะไรอังกฤษไหม
А, ไม่ไม่ใช่รัสเซีย
รัสเซียเหรอ
รัสเซียใช่
เราพูดคล้ายๆกันกับอังกฤษเลย
อ่า
รัสเซีย
ไม่ใช่นี่
คนละภาษา
อ่ารัสเซียพูดอังกฤษใช่นิดหน่อยได้
อ๋อได้นิดหน่อยอ๋อ
We go กินข้าว
อ๋อ ที่ไหนครับ อ๋อโอเควันนี้เป็นวัยรุ่นรัสเซียนะครับวันนี้ วัยรุ่นรัสเซีย <laughs> ให้รู้พาไปที่ไหนไปอย่างเดียวอะไรวันนี้ประสบการณ์ใหม่ๆนะเพื่อน วัยรุ่นรัสเซียนะฮะ วันนี้จะพากูไปแดกข้าวมื้อกี่บาทวะเนี่ย <laughs> จะไปโดนร้านแบบ ไฮเอ็น ค่าอาหารแบบเป็นพันไม่ใช่นะ ไม่ไหวนะเว้ยถ้าเขาเข้าร้านอาหารผมก็จะเข้าร้านผัดกะเพรานะฮะ <laughs> ผมจะเข้าร้านผัดกะเพราข้างๆ โอ้มื้อหนึ่งนี่น่าจะแพงน่าดูนะฮะ อ่าโอ้นี่เพื่อนเขาหมดเลยเนี่ย นี่